เมื่อร่วงแล้วแก้วราวเรื่องเก่าเอาเรื่องเศร้าเรื่องเดิม เพื่อใจไว้ยึดเหนี่ยว หล่อเกี่ยวเกลียวพันเพิ่มเติม สูบลมหายใจรักเพิ่มเติมจังหวะเต้นตามใจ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 
ความจนก็คือจน คนจนก็คือคน มันมีเหตุมีผลให้เป็นคนจนรุ่นใหม่ ฉันเสียใจด้วย ช่วยอะไรไม่ได้ ฉันเสียใจด้วย ช่วยยังไงไม่พ้น ความจนก็คือจน คนจนก็คือคน มันมีเหตุมีผลให้เป็นคนจนรุ่นใหม่ เป็นคนจนรุ่นใหม่ ตั้งใจคอยใครตั้งนาน มีงานก็ทำงาน ไม่มีงานก็ตกงาน ไม่เจตนาสมสาร ไม่อยากให้ใครรำคาญ ไม่อยากจะจนนานนาน ไม่อยากจะคิดตะคานถ้าใครรำคาญก็เสียใจ ฉันเสียใจด้วย ช่วยอะไรไม่ได้ ฉันเสียใจด้วย ช่วยยังไงไม่พ้น ความจนก็คือจน คนจนก็คือคน มันมีเหตุมีผลให้เป็นคน
เลี้ยวหัวเลี้ยวหัวไปร้อนถึงโคราช เมืองหญิงงามเก่งกาจประวัติศาสตร์งดงามนักหนา ที่ว่าเป็นลาวก็ไม่ใช่เป็นไทยเบิ่งมาตั้งกระเตินบุญตา เขาเรียกพวกฉันว่าคนอีสานคนมันนอกคอกนา ถึงโคราชบ้านเองบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันดอก แต่อย่ามาลวงมาหลอกมาล้อนหลอกมาล่อหลอกกันเถิดนะ มันสูบยามากินเหล้า มากินข้าวให้สนุกเฮฮา แล้วร้องเพลงสามชาหาโชว์อีแม็กซิโกเถิดน้อง คนมันก็ทอคือที่ดื้อก็แต่หัวใจไม่ตู้ มีแต่พลอยตู้ เขามันตกอยู่ตามโคกตามรอง มันไม่เก่งไม่กล้า เขาไม่กล้า เอาแต่รังนะทำรักคอยคุณ ไม่เคยเลิกราค้างคาว คิดถึงกลายบางคน สนนะจนดำช้ำเงา ทำกลางทางรักหักราว น้ำตาค้างคาวค้างคืน บ้านฉันมีกล้วยน้ำว้า ปรารถนาให้เธอเป็นข้างข้าว บ้านฉันมีกล้วยน้ำว้า ปรารถนาให้เธอเป็นข้างข้าว บ้านฉันบ้านกล้วยน้ำว้า
อาจารย์ไข่มาแล้ว คิดว่าน่าจะมาเนาะ อาจารย์ไข่เนี่ยนะครับเหมือนเหมือนกับผมอย่างนี้ว่า เรียนทำกิจกรรมเรียนศิลปะมาด้วยกัน ไม่ใช่มาด้วยกันเหมือนกันเหมือนกันแต่ผมเป็นรุ่นน้อง อาจารย์ไข่รุ่นพี่เพราะว่าแกอายุมากแล้ว ก็ <laughs> แล้วก็มาร้องเพลง ก็ไม่น่าเชื่อนะเรียนศิลปะ ตอนเรียนศิลปะผมผมก็ไม่ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงตอนนั้น ผมนี่เรียนช่างยนต์ จบช่างยนต์ ขั้นมัธยมแล้วไปต่อ เอ่อขั้นวิทยาลัยสอบไม่ได้ ไปเห็นเขาประกาศรับสมัครตำแหน่ง
ฟ้าราตรี ไม่มีแน่ หากเสื่อมสลาย คงเป็นใจ คน คนเอ๋ยมักใจเปลี่ยนแปลง ทำหน้าแสดง แต่งแต่ง มายา มายา ที่คอยหลอกหลอน หมุนเวียนเปลี่ยนตอนหยอกย้อนให้ดู มายา ที่คอยหลอกหลอน หมุนเวียนเปลี่ยนตอน หยอกย้อนให้ดู อยากบินบนพื้นฟ้า
ไปหาความงดงาม ตอนเมฆและฟ้าครามใครถามถึงความใน นกเอ้ยเลยลัดฟ้า ไปหากำลังใจ โบกโบยบินลัดไปไม่ยิ่งใหญ่ในสังคม ใครเก่งก็เป็นดาว วับวาวให้โลกชม ผู้คนเขานิยมสร้างสมความมากมี ตัวฉันผู้เดียวได้ ทักทายความเงียบเหงา นกเอ้ยอย่าเย้ยเราให้มองเศร้าในชีวิต ฉันเกิดมาเป็นคน อับจนในเสรี อยากบินไปไหนดีให้พบที่ซึ่งสวยงาม
หมอกหนาไม่เคยจางเส้นทางที่ฉันข้ามเอาเปรียบและเหยียดหยามกีดกันจนไว้วัน จำเจ็บในดวงใจ บินไปแต่ในฝันกฎเกณฑ์เพื่อใครกันตัวฉันไม่เข้าใจ
ใครเก่งก็เป็นดาว วับวาวให้โลกชม ผู้คนเขานิยมสร้างสมความมากมี ตัวฉันผู้เดียวได้ ทักทายความเงียบเหงา นกเอ้ยอย่าเย้ยเราให้มองเศร้าในชีวิตฉันเกิดมาเป็นคน อับจนในเสรี อยากบินไปไหนดีให้พบที่ซึ่งสวยงาม
หมอกหนาไม่เคยจางเส้นทางที่ฉันข้ามเอาเปรียบและเหยียดหยามกีดกันจนไว้วัน ย้ำเจ็บในดวงใจ บินไปแต่ในฝันกฎเกณฑ์เพื่อใครกันตัวฉันไม่เข้าใจ
อยากเปิดสิ่งดวงตา ยันขาบินท้าทาย อ่อนลาจะบินไปให้ไกลสุดจนสิ้นแรง อยากบินไม่โรยรา แต่ฟ้ายังมืดแดง คำนี้คงหมดแรงสิ้นลงที่ปลายทาง อยากบินไม่โรยรา แต่ฟ้ายังมืดแดง คำนี้คงหมดแรงสิ้นลงที่ปลายทาง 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 คำนี้คงหมดแสิ้นลงที่ปลายทาง คำนี้คงหมดแรง
อยากพักเมื่อท้อ นิ่งรออย่างคนสิ้นหวัง ฝั่งฝันฉันยังเลือนลางหาย เห็นตัวตนเกิดสับสนเหมือนคน ที่เรามองบน
พี่ชายที่แสนดี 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 พี่ชายที่แสนดี
มีความสุขกันทุกๆท่านครับพี่เพื่อนน้องครับขอบคุณมากครับจากพวกเราวงมาริโอน่าครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากอีกสักครู่ใหญ่ๆพบกับน้องใหม่ของค่ายที่มาแรงวงไม้มองแมนแห่งครัวทักษิณ มีความสุขกันครับพี่เพื่อนน้องครับมีความสุขทุกคนครับ อีกสักครู่ใหญ่ๆเดี๋ยวเจอกับวงน้องใหม่มาแรงครับไม้มองแมนครับ ช่วงนี้ครับขอบคุณมากครับจากพวกเราวงมาริโอน่าครับมีความสุขกันครับจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
ขอบคุณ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 เสียงปรบมือให้กับทีมงานอาจารย์ไข่นะครับมาในหัวหน้าทุกคนนะครับ ถึงเวลาพักเบรกอีกแล้วนะครับนิดเดียวตอนนี้ก็ตามอัธยาศัยนะครับนะจะไปห้องสุขาหรือว่าจะเดินจับจ่ายเราก็ยังมีข่าวดีมาบอกด้วยนะครับขอบคุณนะครับกำลังใจตั้งแต่ ช่วงเย็นนะครับบ่ายแก่ๆสี่โมงเย็นเป็นต้นมาจนถึงขณะนี้ งานเลี้ยงยังไม่เลิกรานะครับไม่ใช่สุภาษิตจีนที่เป็นอมตะแต่คิดว่า นะครับค่ำคืนนี้ความสุขอีกยาวนานนะครับโดยเฉพาะเราช่วงท้าย ศิลปินขวัญใจของท่านรอ standby พร้อมที่จะหยิบยื่นมอบความสุขอยู่แล้ว พี่น้องครับพี่น้องชาวจอมบึงพี่น้องชาวราชบุรีที่เคารพทุกท่านนะครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้โดยทั่วถึงแล้ว
ลอยไปเลย
ให้สุขใจวันเจดีขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าโอ้ละเท พี่จะพาน้องลองได้ พี่จะพาลองบอกมา แล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไป เที่ยวงานช่างพระเชิญสร้างประเพณีไปคอนให้ไทยสุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเราดีรักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าโอ้ ยอด น้องซาน้องนัด ชอบน้องจริงไหม น้องเจนพี่ก็รัก วันจะมีมันจบรักแล้วก็ว่ารักแล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง ปั๊บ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  สวัสดีที่วัดยายา ใครไม่มีผัวลูก มีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม้มีโอกาสรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวจนผัวเธอตายบอกอย่างไม่อายนะนะนาโต เมื่อวันที่น้องแต่งงานขันหมากแห่ผ่านไปทั่วถนนได้ยินเสียงโอ้แต่มีแดดินแต่ความบ้าบินอยากจะกินรถยนต์ พี่มามาตั้งเจ็ดวันอยากคิดพามันผู้หญิงทุกคนได้นึกขึ้นได้ว่าไม่สนุกว่าคนติดคุกแม้จะทุกข์พี่จะทนมีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม้พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวจนหัวเธอตายบอกอย่างไม่อายนะนะนะโดน นาเรียปาปา นาเรียปาปา
เมื่อวันที่น้องแต่งงานขันหมากแห่พาไปทั่วถนนได้ยินเสียงโห่แม่พี่แดดินแต่ความบ้าบินอยากจะกินรถยนต์ พี่มามาตั้งเจ็ดวันจะคิดค่ามันผู้หญิงทุกคนไม่พื้นขึ้นได้ว่าไม่สนุกถ้าคนติดทุกแม้จะทุกพี่จะสุขไปมีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม้พี่อกหักรักษาไม่ห่างจะคอยทูลหัวจนผัวเธอตายบอกอย่าไม่อายนะนะนะ ร้อยร้อย แม่รัน จอ คิดถึงนางฟ้า อรชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง แสงจันทร์นวลใหญ่ ข้าจอมจมอยู่ในภวังค์ เรไรเสียงไพรแววดัง ยิ่งฟังยิ่งเอาจับใจ คิดถึง แสงจันทร์กระจ่าง ส่องนำทาง สัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง แสงจันทร์นวลใหญ่ ข้าจอมจรอยู่ในพระวัง เรไรเสียงไพรแววดัง ยิ่งฟังยิ่งเอาจับใจ คิดถึง เดินทางกลาง ใต้หมู่เดือนและหมู่ดาว แงนมองฟ้าดังมองหา ของเยาว่ามาอยู่ในสายตา ผู้ใดสอนเจ้า นั่งข้างแนบราวและคืนคม น้ำตายนหยดทุกระทม ร่างกลมอยู่ในสองตา วันไหว เอาใจและกายโอ่งมาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์ คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน คิดถึงคนรัก ชุ่มชุ่มใจให้ ตื่นฟื้น เฝ้าฝันอยู่ทุกค่ำคืน ในคืนที่มีแสงจันทร์ โอ่งฟ้า เอาความฝันใฝ่ เราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทางเวลา ขอให้ศรัทธาอย่าลืมลางเลือน รอแสงสว่าง อรุณรุ่งรางมาเยือน ฝากใจไว้กับแสงดาวเดือน ขอให้มาเยือน ดวงใจนินทรา พี่เพื่อนน้องในที่นี้ หลายคน คงคล้ายๆกัน ที่ไม่ได้โอบกอดคนรักๆเนิ่นนานคล้ายๆกัน เปิดแฟลชในโทรศัพท์มือถือ คล้ายดังสัญลักษณ์ของความรัก ส่งถึงคนรักๆที่เราหลายคนอาจจะไม่เคยไปโอบกอดเลยมาเนิ่นนานก็ได้ และหลายคนอาจจะมีคนรักๆที่กำลังเข้าชมการไลฟ์สดทั่วประเทศหรือทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ไปพร้อมกัน แสงไฟหรือแสงแฟลชในโทรศัพท์ที่พวกเราชูขึ้น เป็นความรักครับ กับพี่เพื่อนน้องหลายๆคนหรือญาติสนิทมิตรสหาย ที่รับชมการไลฟ์สดไปในวันนี้ เวลานี้พร้อมๆกัน แด่คนรักๆด้วยความอบอุ่น ด้วยรักๆ เอาใจ และ โอมภาวะ เดินทาง เดินทางไปอยู่ใต้แสงจันทร์ คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน คิดถึงคนรัก ชุ่มชูใจให้ ตื่นฟื้น โอ้ฝันอยู่ทุกค่ำคืน ในคืนที่มีแสงจันทร์ อ่อนหวาน เอาความฝันฝ่ายสอดเราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทานเวลา ขอให้ศรัทธาอย่าลืมลางเลือน รอแสงสว่าง เอารุ่งรุ่งรางมายืน ฝากใจไว้กับแสงดาวเดือน ขอให้มาเยือนเธอในนิทรา แสงไฟแทนค่าความรัก ถึงคนรักรัก ที่จากเดินทางไปยาวไกล ด้วยความรักรักครับพี่เพื่อนน้องแด่คนรักรักครับ หากสาย